เฮ้ยเหยื่อปูครับ มีอาการนะครับผม โอ้โหมาแล้วครับโอ้โหไอช่อนไอช่อน จุงกระไปบอลกับคุณเอกครับผมสวัสดีเพื่อนทุกคนครับ สวัสดีตอนสายๆครับผมเมื่อคืนผมมาใส่เบ็ดไว้ เกือบสิบหลังมั้งหาเหยื่อได้ตอน ออกหาเหยื่อตอนวันเกือบเกือบสองสามทุ่มครับสองทุ่มกว่า ว่าแฟนติดไปช่วยงานเตรียมงานแต่งของน้องชายอยู่ก็เลย ไปดูลูก <laughs> ลูกก็ร้องตามเมีย นะครับ ก็เลย เออประมาณว่าหาเหยื่อไม่ทันอ่ะเออหาเหยื่อไม่ทันหาเหยื่อปูหาเหยื่อเขียดไม่ทันนะครับก็ใส่ได้นิดๆหน่อยเดี๋ยวมาลุ้นว่าอาจจะเป็นยังไงครับผมไปไปลุ้นกันเลยครับ น้ำท่วม น้ำยังดีอยู่นะแต่ว่าน้ำมีแค่บิ่งนี้บิ่งเดียวแล้วก็ มีแค่โซนตรงเนี้ย ข้างหน้าเนี่ยตรงข้างบนนี่ไม่ค่อยมีละ ดูว่ามันจะเป็นยังไงครับ เพิ่งมาเบิ่งตะกี้นี่
โอ้
<laughs>
อ๋อนึกว่าใส่
อันนี้ยางครับอันนี้เหยื่อปูครับผม เชือกหย่อนๆมันจะหลุดหรือเปล่าไม่แน่ใจครับเดี๋ยวค่อยมากู้ครับผมต้องกู้นะ ว่าอยู่ข้างทางอย่างนี้เดี๋ยว หายเสียบแน่นอน มีเหยื่อปูกับเหยื่อเขียดเด้อพี่น้อง เหยื่อปูกับเหยื่อเขียด เขียดก็นั้นไม่ค่อยออกครับ ฝนตกมาเมื่อวานแท้ๆแต่ส่องหาตามทาง อะไรก็ไม่เจอ เดี๋ยวคืนนี้ว่าจะ ออกหาส่องหาปูครับ ส่องหาปู โอ้โหเฮ้ยเหยื่อปูครับ มีอาการนะครับผม โอ้โห มาแล้วครับโอ้โหไอช่อนไอช่อน โอ้โหใสสวย อู้ดูดู เดี๋ยวนะแป๊บนึงครับ อู้ใหญ่อยู่นะ ได้เรื่องแล้วครับผมเหยื่อปูครับ แต้มแรกของเหยื่อปูครับ อ๊บโอ้โหสวยอยู่นะทุกคน แต้มแรกครับ <laughs> โอ้เหยื่อปูครับผม โอ้ยใสสวยเลยครับ เบ็ดโชกุนนะครับผมที่ผมใช้ครับ ใหญ่มากดู สุดยอด อุ๊บแต้มแรกครับ มาแล้วครับผม ผมใช้เบ็ดโชกุนเบอร์สิบห้านะครับ โอ้ย มาแล้วมาแล้ว ยางที่รัดไว้ครับยางที่รัดปูยังอยู่อยู่เลย นี่ครับ อ่ะไปลุ้นกันต่อครับผม ไปลุ้นกันต่อครับผม แต้มแรกมาแล้วมากู้สายหน่อยนะครับเพราะว่าผมตอนเช้าแฟนผมไป ไปงานแต่งของน้องชายเขาที่อรัญครับ จังหวัดสระแก้ว ผมก็ต้องดูลูกคอย ป้อนข้าวป้อนน้ำคอยอาบน้ำให้แต่งตัวพาไปโรงเรียนครับเลยช้าครับอันนี้เหยื่อเขียดไม่กินครับผม ปลายังไม่มาบ่ มันเงียบซับแท้ นิ่งตึกแท้ อืม ไม่กินครับผม สงสัยปลายังไม่มา อันนี้ก็ไม่กินครับผม หมด ถึงแต้มที่สองครับ ฝั่งนี้เป็นเหยื่อปู เหยื่อเขียดไม่ทำงานเลย เขียดมีสามสี่ตัว เหยื่อเขียดไม่ทำงานเลย ไหน นี่จะรุกหน่อยครับ โอ้โหนิ่งครับผม นิ่งครับเบ็ดไม่โยกไม่อะไร เบ็ดไม่โยกคราวที่แล้วตรงนี้ใส่สองครั้ง ได้ทั้งสองครั้งครับ นี่แหละ อันนี้ก็เฉยๆครับ เออไม่มียาให้เกาะ โชคดีที่ปูยังไม่ตุยครับ เก็บไว้เป็นเสบียงต่อไป เนี่ยเห็นไหม ปูที่รัดยางเนี่ยข้อดีของมันก็คือ มันจะไม่ตายครับเนี่ยเอามาใส่อีกสองสามวันหรือสองสามครั้งได้ครับ ถ้าเกิดเราไม่รัดยางเนี่ยมันเกาะตรงเนี้ยมันง่ายอยู่มันสะดวกไม่วุ่นวายแต่ว่า ถ้ากรณีปูหายากเนี่ย มันก็เสียเหยื่อไปเฉยๆครับ นี่เราก็แค่ปลดเบ็ด แช่งแค่นี้แล้วก็ใส่ข้องเก็บไว้เหมือนเดิม เอาละครับผม หนึ่งแต้มของเราวันนี้เบ็ดกี่คันเดี๋ยวขอนับก่อนครับเมื่อคืนใส่เสร็จก็รีบกลับบ้านนะครับสองสี่หก แปด สิบคัน มี action หนึ่งคันก็ได้มาหนึ่งตัวครับหนึ่งแต้ม แต้มใหญ่ซะด้วยครับผม นี่ครับ สุดยอด โอเคครับผมไปก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับผมเหยื่อปูนี่การันตีปลาช่อนใหญ่อยู่แล้ว สายอันนี้เขารู้กันครับ บางทีมีคอมเมนต์บอก ปลาที่ไหนกินปู <laughs> บางคนอาจจะไม่เคยเห็นไม่เคยใส่นะครับก็เลยไม่รู้ก็บอกว่าปลาเนี่ยมันชอบกินปูนะโดยเฉพาะปลาช่อนครับผมปรากฏก็เคยได้นะอ่ะโอเคครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมครับฝากติดตามกดไลค์แชร์ อย่าลืมกระหน่ำแชร์เยอะๆครับผมเพจผมโดนปิดกั้นมา ครึ่งปีแล้วนะครับผมฝากกระหน่ำฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับผมนะฮะจะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมบุมบุมเหมือนเดิมนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ